ทุกคนรู้ไหมครับว่าสุนัขพันธุ์ไหนครองใจคนทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เป็นข้อมูลล่าสุดจาก American Kennel Club หรือว่า เอ เค ซี ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในสหรัฐอเมริกา หนึ่ง เฟรนซ์บลูด็อก ครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ด้วยขนาดที่กระทัดรัด นิสัยเป็นมิตร และความเหมาะสมกับการเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ทำให้เฟรนซ์บลูด็อกเป็นที่รักของคนทั่วโลก สอง ลาบราดอร์รีทรีเวอร์ในอดีตเนี่ยน้องเคยครองอันดับหนึ่งมาถึง สามสิบเอ็ด ปีเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยน้องก็ยังคงได้รับความนิยมสูง ด้วยนิสัยที่อ่อนโยน ฉลาด และเป็นมิตรกับเด็ก เหมาะสำหรับครอบครัวทุกขนาด สาม โกลเด้น รีทรีเวอร์ น้องเป็นสุนัขที่เป็นมิตร และรักเจ้าของอย่างจริงใจ โกลเด้นมีนิสัยอ่อนโยน ฉลาด และเข้ากับคนได้ง่าย เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก สี่ German Shepherd ด้วยความฉลาดและความสามารถในการฝึกฝน เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นที่นิยมทั้งในบทบาทสุนัขตำรวจและสุนัขครอบครัวที่ภักดี ห้า พูเดิ้ล น้องมีความฉลาดสูงและขนที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ มีหลายขนาดให้เลือก ตั้งแต่ toy ไปจนถึง standard เหมาะสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดในด้านพื้นที่ ทุกคนเห็นด้วยกับการจัดอันดับแบบนี้ไหมครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อย นี่ก็ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ผมเลยอยากจะถามทุกคนว่า